ใครที่จบจากมหาลัยนี้ออกไปเนี่ย การันตีเลยว่าเป็นหัวกะทิของประเทศจีนเลยครับ ปันปันพามาเจอเค้กจากช่อง Just ไปเที่ยวก็แค่ไปเที่ยว ซึ่งสอบติดและกำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ที่นี่ มหาวิทยาลัยปักกิ่ง
นี
นี่ครับเขาพาลูกหลานเข้ามาถ่ายรูปเต็มเลยครับครับ
่ ซึ่งคนจีนก็ชอบมากันเพื่อที่จะแบบเป็นแรงบันดาลใจ ลูกต้องสอบที่นี่ให้ได้นะ
มอ top ของประเทศจีนนะครับใครมีลูกมีหลานเนี้ยก็อยากจะหวังให้ลูกหลานตัวเองสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป่ยต้าชิงหัวอะไรแบบนี้ครับเพื่อแบบว่าเป็นเกียรติเป็นศรีแก่วงตระกูล
มอปักกิ่งกับมอชิงหวาเป็น 2 ตัวท็อปของประเทศจีนเลยครับ ซึ่งเขาเปิดให้คนนอกเข้าได้ด้วย โดยต้องนัดมาทาง WeChat และให้ข้อมูลชื่อและพาสปอร์ตก่อนเข้าครับ
มันร่มรื่นมากเลย
ตรงนั้นคือเป็นหอคอยเรียกว่าหอคอยโปยาทาวเวอร์ก็คือเราจะเห็นได้ในหนังสือเรียนภาษาจีนนะน่าจะมีหลายเล่มเลยตรงนี้ก็เป็นเว่ยหมิง Lake ครับทะเลสาบเว่ยหมิงนักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปนักศึกษาม.ปักกิ่งเนี้ยผมเห็นหลายคนเลยแหละยืนท่องสมการหรือว่าท่องศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากมาจูจีกันก็มีหน้าหนาวของทุกปีเนี่ยทะเลสาบเว่ยหมิงตรงนี้มันก็จะก่อตัวเป็นน้ำแข็งเป็นลานสเก็ตน้ำแข็งนะครับนักท่องเที่ยวนักศึกษาเนี่ยมาเล่นสเก็ตกันมีรองเท้าสเก็ตให้เช่าเขาจะแบบล้อมรั้วไว้เลยประมาณเดือนกลางธันวาจนถึงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับผมสัมผัสมาปีที่แล้วลบสุด12องศานะครับแต่ว่าถ้าเกิดปกติก็จะลบ2ลบ3ประมาณนี้ครับจุดถ่ายรูปที่เห็นหอคอยชัดที่สุด
ก็ 北京大学。
แล้วถ้าเราอยากจะมาเรียนที่มอปักกิ่งแบบคุณเค้กเขาบ้าง ต้องทำยังไงเข้ายากไหม คอมเมนต์ไว้ว่ามอปักกิ่ง แล้วเดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าครับ